เยีย HEALOIN อ๋อ เฮ้ยว่าไงบอลโฟได้ข่าวว่ามึงทำเรื่องไว้ไม่ได้ข่าวว่ามึงทำนี้กูบอกไว้เดี๋ยวมึงคงคาใจแล้วกูก็ HEALOIN มาสั่งเก็บมึงโดยเฉพาะไม่ต้องมีใครมาสั่งกูก็เก็บมึงโดยเฉพาะไม่ต้องมาพูดอะไรอีกมึงทำเรื่องไว้มากมายตั้งแต่เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นและเรื่องนี้ที่บานปลายและไม่ต้องพูดอะไรอีกและไม่ต้องพูดอะไรกันแค่อยากมึงอยากดับหยาบและเปิดทั้งขับทั้งคิงที่บ้านกันบางที มึงควรจะสำเนียกตัวเองที่มึงทำผิดไปมึงยังไม่ได้ขอโทษและไอเบงและเสือกจะมาแต่ขอร้องว่าอย่าทำเขาและมึงไม่ต้องทำอะไรและมึงไปเสือกด่าเขาทำไมเล่าและเสือกไปหาพวกกับก้าวอาที่เขาดีกัน มึงบอกแค่นี้กูบอกไว้เลยว่ามึงโง่จังและมึงไม่ต้องมาเถียงแถและมึงไม่ต้องมาทำอะไรเดี๋ยวมึงได้ตายโหงแน่ไอ้สัส เยี่ย HEALOIN รู้จักเปล่าผงขาวไอ้เหี้ย และที่กูออกมาดิดอะ มึงทำเรื่องมาเยอะเกินไอ้สัตว์ และที่กูไล่มึงออกจากรามซีเคไม่ต้องห่วง ไอ้เหี้ยสนิทวงการว่ะ ไปตายซะไอ้สัตว์